สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ทุกๆท่านนะครับ และก็สวัสดี เอฟ ซี ช่อง modsunk channel ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รวมถึงสรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของพรีเมียร์ลีก กัลโช่ เซเรีย อาอิตาลี และลาลีกาสเปน ว่าแต่ละทีมนั้นอยู่อันดับไหนกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเวสต์แฮมยูไนเต็ดแพ้แบรนท์ฟอร์ดซิตี้ ศูนย์ประตูต่อ สอง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของพรีเมียร์ลีก อันดับหนึ่งอาร์เซนอล แปด นัด สิบเก้า แต้ม สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ แปด นัด สิบหก แต้ม สาม ลิเวอร์พูล แปด นัด สิบห้า แต้ม สี่ บอร์นมัธ แปด นัด สิบห้า แต้ม ห้า เชลซี แปด นัด สิบสี่ แต้ม ส่วน สาม อันดับสุดท้ายของตารางนะครับ ก็มีอันดับที่ สิบแปด ฟอเรสต์ แปด นัด ห้า แต้ม สิบเก้า เวสต์แฮม แปด นัด สี่ แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ วูฟแฮมตัน แปด นัด สอง แต้ม ผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย อาอิตาลี เคโมเนเซ่เสมออูดิเนเซ่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของกัลโช่ เซเรีย อาอิตาลี อันดับหนึ่ง เอซีมิลาน เจ็ด นัด สิบหก แต้ม สอง อินเตอร์มิลาน เจ็ด นัด สิบห้า แต้ม สาม นาโปลี เจ็ด นัด สิบห้า แต้ม สี่ โรม่า เจ็ด นัด สิบห้า แต้ม ห้า โบโลญญา เจ็ด นัด สิบสาม แต้ม ส่วน สาม อันดับสุดท้ายของตารางนะครับ ก็มีอันดับที่ สิบแปด ฟิออเรนติน่า เจ็ด นัด สาม แต้ม สิบเก้า เจนัว เจ็ด นัด สาม แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ ปีซ่าครับ เจ็ด นัด สาม แต้ม ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน อาราเบสเสมอบาเลนเซีย ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของลาลิก้าสเปน อันดับหนึ่งเรอัลมาดริด เก้า นัด ยี่สิบสี่ แต้ม สอง บาร์เซโลนา เก้า นัด ยี่สิบสอง แต้ม สาม บียาร์เรอัล เก้า นัด สิบเจ็ด แต้ม สี่ แอตเลติโกมาดริด เก้า นัด สิบหก แต้ม ห้า เรอัลเบติส เก้า นัด สิบหก แต้ม ส่วน สาม อันดับสุดท้ายของตารางนะครับ ก็มีอันดับที่ สิบแปด เรอัลโซซิดัด เก้า นัด สิบ ขอประทานไว้ครับ เก้า นัด หก แต้ม สิบเก้า เรอัลโอเบโด เก้า นัด หก แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ คิโรนา เก้า นัด หก แต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศส น้องซี่แพ้อาเมียง ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน คาดิซแพ้ปูกอส หนึ่ง ประตูต่อ สาม ผลฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีก อันวาดาชนะอันดูลาฮิส สาม ประตูต่อ หนึ่ง อันซอตาแพ้อันอิติฮัด หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ซาจาแพ้แท็กเตอร์ซาซี่ ศูนย์ ประตูต่อ ห้า และอันอาลีชนะอันกาลาฟา สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกตุรกี อียุปสปอร์ชนะคาซิมปาซ่า สองประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดน เดกาฟอร์ดแพ้ฮามสตัด ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และ ไอ เอฟ เค โกเทนบอกแพ้มอนบี้ ศูนย์ประตูต่อสอง ปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์ก ซอนเดอร์ยีเคชนะเฟรดิเชียนะครับ สามประตูต่อศูนย์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ